ข้าพระพุทธเจ้านายบุญส่งเตชะมณีสถิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยประสบนิกรชาวเชียงรายที่ได้มาร่วมกันแสดงความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความอาลัย แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณที่นี้ แม้ดวงพระวิญญาณของพระองค์จะสถิตอยู่ณ แห่งหนตำบลใดในสวรรคาลัย ขอได้โปรดทรงพระกรุณาทราบด้วยทิพยโสตญาณว่า พระองค์ยังสถิตอยู่ในหัวใจของปวงข้าพุทธเจ้า ชาวเชียงรายตราบนิรันดร์ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวเชียงรายอย่างหาที่สุดไม่ได้ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดาร หมู่บ้านชาวเขาหลายครั้ง พระองค์ทรงพระราชทานโครงการตามพระราชดำริให้กับจังหวัดเชียงรายหลายโครงการ สร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพี่น้องชาวเชียงรายที่อยู่บนพื้นที่สูง กลุ่มชาติพันธุ์ต่างได้รับพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมกันพัฒนาจังหวัดเชียงรายให้พัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2525 ด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อเยี่ยมเยียนทหารและราษฎรณฐานปฏิบัติการดอยพญาพิภักษ์บนดอยยาว ซึ่งในสมัยนั้นอยู่ในเขตอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย และในวโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล พระองค์ได้ทรงพระกรุณาพระราชทานประทับรอยพระบาทของพระองค์ ลงบนแผ่นปูนปลาสเตอร์ที่ฝ่ายทหารได้เตรียมไว้ เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นมิ่งขวัญแก่ทหารทั้งปวง ปัจจุบัน รอยพระบาทได้ถูกอัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ณ ศาลารอยพระบาทบริเวณด้านหน้ากองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 17 ในพระองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ายเมงรายมหาราช เป็นรอยพระบาทแห่งเดียวในประเทศ ที่ประสบนิกรชาวเชียงรายต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวง ในนามพระสงฆ์นิกรชาวเชียงรายขอแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ขอให้สัตย์ว่าจะตั้งมั่นเจริญรอยตามพระยุคลบาท สืบสานพระราชปณิธานรู้รักสามัคคี เพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้บ้านเมือง ตลอดจนจะน้อมนำพระบรมราโชวาทและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ได้พระราชทานไว้มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตราบจนชีวิตจะหาไม่ พระองค์จะสถิตอยู่ในใจประสบนิกรชาวเชียงรายตราบนิรันดร์ข้าพุทธเจ้า นายบุญส่งเตชะมณีสถิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย คณะข้าราชการและประสบนิกรชาวเชียงรายทุกคน